บ่อกุ้งที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จ๊ะเอ๋จะพาทุกคนมาตะลอนเที่ยวตะลุยกินกันที่ ร้านโคตรทะเลเจริญกรุง 58 ค่ะ ทางร้านจะเปิดให้รับคิวตอนบ่าย3 โมงนะคะทุกคน
สองค่ะ
นี่รับบัตรคิว ในลำดับที่34
หลังจากที่ได้รับบัตรคิวแล้วเราก็ไปชำระเงินกันค่ะ
ได้แล้วเราได้ wristband มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วนะครับ
นี่เรารับคิวแล้วก็เราก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว หัวละ 648 บาท รออีกประมาณ4 โมงเย็นนะคะ เขาจะเรียกคิวแล้วค่อยเข้าไปเจอข้างในค่ะ
ได้แล้ว
พร้อมกิน
พร้อมกินแล้ว
ตอนนี้เราสองคนก็ได้ที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวจ๊ะเอ๋จะพาไปดูรายอาหารต่างๆ ว่ามีอะไรกันบ้าง ตรงจุดนี้ก็เป็นบ่อกุ้งของทางร้านนะคะ ที่จ๊ะเอ๋คิดว่าน่าจะยาวที่สุดเท่าที่เคยเห็นเลยล่ะค่ะ นอกจากทางร้านจะมีบริการกุ้งเป็นๆปูเป็นๆแล้วนะคะ แต่ด้านในก็ยังมีอาหารซีฟู้ดจำพวกกุ้งหอยปูและปลาไว้บริการเราด้วยล่ะค่ะ บอกเลยค่ะว่าที่นี่รายอาหารไม่ธรรมดาเลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะซาซิมินะคะ คนเข้าแถวเยอะมากๆ
นี่นะคะปลาตรงนี้จะเป็นซาซิมิค่ะ เป็นแซลมอน แล้วก็เป็นซูชิให้เรากินด้วย น่ากินมาก
รายการอาหารที่นี่นะคะ คือเยอะมากถึงมากที่สุดจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆคนไหนนะคะ จะมาทานที่โคตรทะเลไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าของจะหมด ทางร้านเขาจะมีการเติมกุ้งเติมปูตลอดเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญทางร้านไม่จำกัดเวลาในการทานด้วยนะคะ
ได้มาครับ กุ้งมังกร รีวิว Google Map ครับ
บ่อกุ้งที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ดูเลยค่ะ
การตกแต่งบ่อกุ้งด้วยไฟสีทำให้สวยดูเป็นเอกลักษณ์ของโคตรทะเลมากๆเลยล่ะค่ะ อย่าลืมวางแผนก่อนมาร้านนี้กันนะคะทุกคน
ถ้าที่จอดรถที่นี่เต็มให้ไปจอดที่เจริญกรุง52 ค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ